ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้ <coughs> จะพาไปตามแนวทางของคุณแม่จอยนะคะ แม่จอยเพิ่นจะเข้ามาทางช่องเฮานี่เป็นครั้งแรกนะคะ เพิ่นจะเป็นสะพานบุญครั้งแรก เพิ่นก็ว่าเพิ่นเคยฝันคิวฝันแม่นอยู่นะคะ แต่ว่าก็บ่เคยให้ผู้ใดเลยว่าซั่นก็เลยพอดีผ่านมานะคะก็เห็นเพิ่นก็เลยถามเพิ่นเพิ่นก็เลยว่ามีแนวทางนะคะก็เลยจะมาตามกันนะคะเพิ่นจะฝันจั่งใดเฮาก็ไปตามกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดี อันเขียนหนังสือกับเขียนถือบ่บุแม่จอยนี่ก็เด้เขียนจั่งซี้ล่ะเนาะ
แม่นถูกอยู่ ถูกอยู่
อันเว้าซื่อๆซะเถาะก็เป็นคนอันจบป หกล่ะแต่ว่าหังโอ๊ยบ่ได้เขียนหนังสือโดนน่ะ
โอ๊ย อันนี้จบปสี่
อืม
หนึ่งเดะล่ะ
<laughs> จบป หกแต่ว่าหังหังบ่เขียนหนังสือโดนแล้วนะคะ
อือบ่เขียนหนังสือโดน มัน เราบ่เขียนซุมื้อมันก็
อ่า
อิหยังก็เพิ่นว่า
ก็แค่
เรื่องเก่าบ่เล่ามันลืม
ก็สิส่ำป สี่คือเก่านั่นล่ะ <laughs> บ่ไกลกันดอกป หกกับป สี่ก็เลย
เรื่องเก่าบ่เล่ามันลืม
อ่า ค่ะ เป็นจั่งใดค่ะ เป็นเคยได้โชคได้หยังหมานนำเพิ่นอยู่แม่นบ่ค่ะ
ก็เคยได้อยู่
จั่งซุงวดมาก็ได้
อือ แต่ว่าก็บ่ใครได้ซื้อดอก โดนโดนจั่งซื้อเทื่อหนึ่ง
อืม
ช่วงนี้บ่ซื้อเพราะว่าตั้งแต่ผลัด อั่น ดูแลคนป่วยเนาะ ว่ามันยากแล้วก็แบบยากทั้งกายทั้งใจนั่นล่ะ
อืมค่ะ ค่ะ อ่าบ่มีไมค์เด้อค่ะ ได้หยับเข้าใกล้ๆเพิ่นก่อนเพราะว่าเป็นน้องใหม่อยู่
ยาก ยากทั้งกายทั้งใจก็เลยเทิงยากหลานเลยว่าบ่ซื้อ
อืมค่ะ
บ่ใครซื้อ เพราะว่าซื้อแล้วก็ย้านบ่ถูก
แต่ว่าคิดแบบนั้นก็ดีอย่างหนึ่งเด้อค่ะ
อืม
จั่งบ่เสียเงินเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าบ่ซื้อเลขก็ส่ำถูกเลขเดะเพิ่นว่า
แม่นอยู่ อืม บ่ซื้อเลขก็ส่ำถูกเลขคือว่า
เขาเจ้าว่าแม่น เราก็สิบ่ได้
แต่ว่าก็มื้อคืนนี้ก็ มื้อวานนี้ อั่น ไป อั่น ฟังธรรมะนำเพิ่น
ค่ะ
ก็เลยเว้า ก็เลยเว้ากับแม่เพิ่นเสียไปแล้วล่ะ
อืม
มาเด้อ สิพาไปเอาบุญเด้อแม่เด้อ ซั้นดอก
ค่ะ
เว้าเนาะ บัดนี้ก็ใส่เสื้อขาวนั่นก็เป็นเสื้อขาวเก่าของเลานะ เก็บไว้ เลยเอาใส่พา
อ๋อใส่เสื้อแม่
พาไปทำบุญ
โอ๊ย
บัดนี้ก็เลยตกกลางคืนมาเลยมาฝัน
ดีตั่วคัน
จักเพิ่นสิให้โชครึสิให้ลาภรึจักจั่งใดเราก็บ่รู้เนาะ
อืม ค่ะ
ก็เลยฝัน ฝันว่าเลาหั้นไปนั่งอยู่กับ อั่น พ่อใหญ่นั่นล่ะ พ่อเลา พ่อนี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นพ่อน้าเนาะ บ่แม่นพ่อแท้แท้กับพ่อใหญ่
จ้ะ จ้ะ
แหล่น่ะ ผัวเลา ไปนั่งอยู่นำกัน นั่งอยู่นำกันนะ แต่ว่าแฮ่งบ่เป็นเรือนเดะ เป็นคือจั่งเป็น เป็นปลุกร้านไว้ซื่อ
ค่ะ
ปลุกร้านแต่ว่าถ้วยบ่วงส้วงชามอิหยังก็เต็มอยู่
อืม
บัดนี้ก็เลยเอารถ
อืม
รถคันนี้ล่ะไปจอดไว้ข้างข้าง
ค่ะ
ข้างข้างเพิ่นเลยว่า น้องชายเลยพาเอารถของมันนั่นไปนำ เลยว่ามาเมียว่าซั้นว่า เอิ้น เอิ้น เอิ้นเอื้อยน่ะ
ค่ะ
มาเมีย ป่ะมาเมียว่าซั้นว่า เอ้า แล้วรถ รถกูคันนี้เดะ เอาไว้หั้นล่ะ
อืม
เดี๋ยวจั่งมาเอาใหม่ว่าซั้นมันว่า
จ้ะ
เอาแล้วสิให้จั่งใดล่ะ สิให้กูเมียนำรถมึงติ เออ มาเมียนำรถข้อยว่าซั้นมันว่าเนาะ
อืม ค่ะ
บัดนี้ก็บ่ทันได้ขี่รถดอกเลยรู้เมีย รู้เมียก่อน แต่ว่าเห็นเพิ่นนั่งสองคนเรียงกันสองลองอยู่แล้วก็
อ๋อ แสดงว่าเพิ่นไปนำอีหลี
เออ อั่น เป็นนึ่งข้าวให้เพิ่นพร้อมพู้นเดะ บ่แม่นธรรมดาเดะ นึ่งข้าวแล้วส่ายข้าวเลยว่า
อืม
เออ เว้ากับน้องบ่ทันจบเนาะเลยว่า เดี๋ยวให้กูส่ายข้าวให้เลาก่อน ก็ส่ายข้าวแล้วก็ใส่กล่องแล้วก็ตั้งไว้ท่าเลา
จ้ะ
ขนาด อั่น
อืม
ขนาดเลาเสียไปแล้วยัง ยังเป็นห่วงว่าเรื่องนึ่งข้าวนึ่งน้ำนะ
อืม ยังนึ่งให้แม่กินคือเก่า
ยังเออ เคยแบบ นั่นล่ะ
แล้วบัดนี้ก็ใส่เสื้อแม่ไปนำเพิ่นก็เลยไปนำอีหลี
เออใส่เสื้อ เออ เลย เลยมาฝันเห็นเลาตั้งแต่ผัดเลาเสียไปนี่ได้เป็นเดือนสองเดือนแล้วก็บ่เคยฝันจักเที่ย
เออแม่นแม่น
หาก็ฝันเห็นเมื่อคืน
อืม
ฝันเห็นคักคัก
หรือว่าเพิ่นสิมาให้โชคแม่นบ่ค่ะ
จั่งว่า
อายุเพิ่นนี่ค่ะ อายุเพิ่น
อายุเพิ่นนั่นตอนเพิ่นเสียนั่นแปดสิบเอ็ด
อืม
แปดสิบเอ็ด แปดสิบ แปดสิบเอ็ดล่ะเนาะ แต่ว่าเขาเจ้า เพราะว่าเขาเจ้า อั่น แปดสิบปี แต่ว่าเพิ่นให้เพิ่มให้แปดสิบเอ็ด
จ้ะ
ผู้พ่อหั้นก็คือกัน
อืม
ตอนพ่อเสียก็แปดสิบ แปดสิบเอ็ดคือกันแม่น
อายุเดียวกัน เอ้า พี่น้องก็จะแม่นอายุเพิ่นก็บ่จักเนาะ
พ่อ ยังว่า
อืม
แต่ว่าคันเลขรถคันนี้มันเป็นเลขอิหยังเกาะรึพ่อใหญ่ เลขอิหยังเกาะสุ เบิ่งกันนะ
นี่
เบิ่งเลขรถท้ายรถกันนะ มันเป็นเลขท้ายสี่สี่แหละ แต่ว่าทางหน้ามันเป็นหยัง
ตัวหยัง
สอง เออ สองเจ็ดสี่สี่พะนะ
อ๋อ เลขรถที่พาไป
แม่นเออ รถ รถเห็น เห็น เห็นมันจอดนะคันนี้
อืม โอ้
สองเจ็ดสี่สี่
สอง
นี่ล่ะ ฝัน ฝันเห็นคักมันนี่ล่ะ ก็สี่สี่กับสองเจ็ด น่ะ เราก็สลับกันเอาใส่หมุนไปหมุนมาก็แล้วแต่
จ้ะ เพราะว่ามันเห็นอยู่ในความฝันเนาะค่ะเนาะ
แม่นจ้ะ ฝันเห็นอยู่ในความฝัน
อืม
แต่ว่าก็คือว่าล่ะ เป็นเพียงแค่แนวทางหั้นล่ะ บ่รู้ว่ามันสิออกอีหลีจักสิฝันแม่นบ่แม่น
ค่ะ
เราก็ แต่กี้แต่หนุ่มแต่น้อยมันก็ฝันแม่นอยู่แหล้ว แต่ว่าเฒ่ามามันสิเป็นจั่งใด สิคิ้วบ่คิ้วก็เอาไปเสี่ยงเบิ่ง
จ้ะ อ๋อ
เอฟ ซี ก็ดาย
ก็เป็น เราก็ขยายออกมันเป็นเลขสี่ตัว
อืม แม่นอยู่
อืม
มันก็
แต่ผู้ใดมักจั่งตัวใดก็จัดเด้อค่ะเด้อนี่เด้อ
แม่น
เราก็ขยายเพราะว่า อันแม่เพิ่นก็ฝันอยู่ในความฝันอยู่เนาะ เลขเลขรถคันนี้เนาะ
อืม แต่ว่ามันก็ผิดแต่ว่าที่ว่ามันตรงกันนี่ล่ะ แปด แปดสิบ แปดสิบเอ็ด กันพ่อกับแม่นั่นเพิ่นเสีย
อายุยายหรือว่าอายุยายจะมาก็ได้
อา อายุตาอายุยายอะ
อืม
ตายาย
มันตรงกันเนาะ
เออ ตรงกันนะ
อืม
เพิ่นเสียก็ตรงกัน
อืม
แต่ว่าจั่งพ่อใหญ่เพิ่นเสียนี่ เพิ่น เพิ่นก็ให้เดะ สิบแปดเลยเดะ ให้อายุเพิ่นเลย
อืม
เพิ่นตอนเพิ่นเสียน่ะ
<coughs> ให้อายุ
เออ เพิ่นถูกออก
เอา
ออก ออกสิบแปด
ออกสิบแปดงวดเพิ่นตาย
เออแต่ว่าอายุเพิ่นแปดสิบเอ็ดแม่นบ่
อ๋อจ้ะ
แต่ว่าเราหั้งได้
มันก็กลับได้
อั่น เออ
คนซื้อเลขก็ต้องกลับ
ถูกหลายคนอยู่
เอา
ช่วงนั้น บัดนี้แต่ว่า อั่น ยายเลาเสียนี่ เลาสิออกอยู่ ตอนเราไปเผา ตอนเราไปเก็บดูกแม่นบ่
ค่ะ
ออกอยู่ในกระดูกเลา
อ๋อ
ได้เลยเทิงสามตัวเทิงสองตัว
เอาตัวใดออกอยู่กระดูกเพิ่น
ออกอิหยังเกาะรึ เจ็ดเจ็ดติรึ ชุดนั้นแหม เจ็ดเจ็ดรึสิบเอ็ดเกาะรึ
ได้ สิบสิบเอ็ดเด้ สิบ
อืม
สิบ
เจ็ด
เจ็ดเจ็ด
สิบเจ็ดบ่มีดอกเลขอะ
สิบเจ็ดรึเจ็ดเจ็ดนี่ล่ะจำ
อื
จำ
ม
มันมันสิ
ออกเลขหน้าทั้งนั่นน่ะสิบสิบเจ็ด
เออ สิบเจ็ดติ
เออ
นั่นล่ะ อั่น น้าเล็ดเห็นหั้นเจ็ดเจ็ดกับสิบเจ็ดเลาบอกแต่ว่าข้อยเห็นนั่นสิบเจ็ดเต็มเต็ม
อื มอืม จ้ะ
บัดนี้น้องสาวมันเลขอิหยังสามตัวน้องสาวหั้นได้ แต่ว่ามันบ่บอกหมู่มันจั่ง มันไปถูกผู้เดียว
อืม มันเพิ่นให้ไผให้มัน
ได้ เออ
เพิ่นให้ไผให้มัน
แต่ว่าข้อยก็บ่ได้เดะ ข้อย เพราะว่าข้อยเห็นอยู่ข้อยหั้นบ่ซื้อ เพราะว่าข้อยบ่ซื้อเลขอะนะ
เอ้า มันสิออกอายุยายนี่ล่ะเพราะว่ามันอายุตากับยายมันคือกัน
อืม ตรงกันนั่นล่ะ
มันตรงกัน
แล้วเพิ่นก็เคยให้ถูก
แล้วตาก็เคยให้ถูก
แม่นตากับ
แปดสิบเอ็ด สิบแปดอืม
เทิงยายเทิงตาล่ะเพิ่นให้ถูก แต่ว่าแฮ่งผู้หนึ่งให้ทางกระดูก
อืม
อยู่ อั่น ตอนเพิ่นนั่นล่ะ ตอนเพิ่นเสียนั่น เราไปเก็บดูกอะน่ะ
อืม อันนี้เลขรถมอไซค์ซาเล้งเนาะค่ะ
แม่น เลขรถ ซาเล้ง
ซาเล้งนะคะ เอากะเป็นแนวทางนะคะ
บ่เคยฝัน
เป็นแนวทาง
แม่น
เฮากะลองเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าฝันเห็นคุณยายนี่ก็เป็นบุพการีก็ถือว่าดี ถือว่านั่นเนาะค่ะ บ่เคยฝันเห็นเพิ่นว่าติ
บ่
อืม
บ่เคยฝันเห็นตั้งแต่พัดเพิ่นเสียแล้วนะ
จ้ะ
บ่ฝันเห็นจักเที่ย
เลขสิบแปดหรือว่าแปดสิบเอ็ดนี่ เพิ่นเคยบอกให้ถือสิบแปดเนาะ
แม่นสิบแปดพ่อใหญ่บอกให้สิบแปด
พ่อใหญ่เนาะ เอาพี่น้องกลับให้นำอยู่
อายุเพิ่นบ่ เพิ่นก็บ่ได้บอกหรอก แต่ว่าเสียพากันซื้ออายุเพิ่นน่ะ
อืม กลับให้นำเพราะว่าเลขตัวนี้นะสิบแปดนี่ มันตรงกับเลขหลายหลายคนเด้อค่ะ
แม่นบ่
เลขรถพ่อใหญ่ผู้หนึ่งต่ำคนมันต่ำคนต่ำซาเล้ง
อืม
ต่ำทางเลขสิบแปดนี่ล่ะ
อืม
เอากะเป็นแนวทางนะคะก็ขอขอบคุณคุณแม่จอยนะคะ จะให้แน่ที่ไหนให้แนวทางเฮาเฮาก็จะสรุปนะคะ เลขคุณอ่านแม่จอยนะคะเพิ่นฝันเห็นแม่เพิ่นนะคะพาแม่ไปอ่าฟังธรรมนี่แหละค่ะ อายุเพิ่นแปดศูนย์แปดสิบหรือว่าเพิ่นเพิ่มให้แปดสิบเอ็ดนะคะ อายุตาแต่เพิ่นก็ไปอยู่น้ำตาว่าซั่นอายุตากับแปดสิบเอ็ดปีคือกัน <coughs> โอ้ยขอโทษด้วยค่ะพี่น้องเอ้ย แล้วก็เพิ่นมีไปเห็นซาเล้งของเพิ่นจอดอยู่ กะซาเล้งเพิ่นกะเลขสองเจ็ดสี่สี่นะคะก็เลยแยกแยะออกก็เลยเป็นหลายตัวนะคะ มักกะจัดขัดกะพานค่ะคาเทียเพิ่นให้ทางช่องงวดแรกคาเทียมันเข่านะคะพี่น้อง กะเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดนะคะ ขอให้โชคโชคหมันหมานนำคุณแม่จอยนะคะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณคุณ
จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ ขอให้
แม่จอยที่ให้แนวทางนะคะ
ขอให้เฮงๆปังๆถูกกันซุคนเด้อ เอฟ ซี ก็ได้ เอฟ ซี ใหม่
จ้า
เพราะว่าเป็นน้องใหม่
จ้าแม่นค่ะอ่ากะคลิปนี้ก็ อ่า ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามไว้นะคะ เพื่อจะบ่ได้พลาด ตัวเลขเด็ดๆกับทางช่องค่ะ ก็ขอโชคโชคหมานๆนะคะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ